มาเจอกันอีกทีตอนบ่ายครับนี่ ตอนบ่ายโมง ก็ตัด ตอยูคาเหมือนเดิม ตอยูคา ดินอมน้ำหมดแล้วนี่ข้างล่างนี่ เละเลยครับ หลุดจากตอยูคาไปนี่เป็น ดินเละเลยดินอมน้ำมัน ก็มี พี่ๆ FC คอมเมนต์มาถามเนาะว่า เหตุการณ์บ้านเมือง เขตชายแดนฝั่งบ้านหรั่งเกรดเดอร์สงบยังไม่สงบหรอกครับไม่รู้จะ ปะทะกันวันไหนอีกเนาะ เราก็ เฝ้าระวัง อยู่ตลอดเวลาครับ ติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ก็อยู่ ติดเขตชายแดนแล้วครับนี่ <laughs> ถ้ามีอะไร ฉุกเฉินขึ้นมาก็ทิ้งไมโครไว้นี่แหละ <laughs> วิ่งไปก่อนแล้วครับเอาไมโครทิ้งไว้นี่แหละ <laughs> หลังรถเราก็มี ของเตรียม ไว้ทุกอย่าง ที่นอนหมอนมุ้ง เตากงเตาแก๊ส โอ้ไงแท้ <laughs> ตอเบอร์บราเลยครับเนี่ย โอ้สลัดดินไว้นี่โอ้สลัดไม่ออกแล้วมันดินนี่ ไว้ก่อน ใหญ่เกิน เอาเล็กก่อนละกันโอ้ เอาตอออกนี่ดินนี่เละเลยครับนี่ ถนนนี่จะแน่นไหมนี่ ดีตรงนี้เป็นคอนกรีตครับถ้าเป็นลาดยางนี่โอ้ทำไม่ได้หรอกนี่ ต้องเปลี่ยนดินกันยกใหญ่เลย เอาไปแค่นี้แหละ อันนี้ใหญ่จัดครับเลย ไม่อยากใส่ให้เขาเนาะ เดี๋ยว กระบะฉีก อันตราย เสียเวลาเราทำงาน จะเสร็จก็ไม่เสร็จอีก ก็ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ใกล้ปราสาทตะเมือนธมเนาะนี่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเลยปราสาทตะเมือนธม อันตรายจัด กลิ้งไปกลิ้งมาดินน่าจะหมดครับนี่ <laughs> กลิ้งไปข้างหน้าเรื่อยๆดินน่าจะร่วงหมด กลิ้งไปเรื่อยๆงั้นแหละ ไป เย้ลวดโนขาดของเขาเลย ติดน็อตมาขาดเลยครับ ลวดขาด คอนกรีตครับตรงนี้ ผิวจราจร5 เมตร ถนนคอนกรีต ตอยูคานี่ ทุกเส้นครับนี่จะอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> สองข้างทาง ทุกเส้นเลยไม่ว่า เส้นไหนเขตนี้โอ้ เขตแถวนี้ครับถ้ามีถนนมีคลองนี่ ตอยูคาจะอยู่สองข้างทางเลยครับ เวลาผู้รับเหมามารับงานก็ต้องมาเคลียร์ริ่งตอยูคาอย่างนี้ก่อนครับ แข็งแต่ข้างบนแล้วนี่ดินนี่ <laughs> แข็งน่าจะแข็งแต่ข้างบนประมาณ 50-60 เซนแค่นั้นแหละนี่ บนถนนนี่ ถ้าขุด ลึกกว่านี้น่าจะเป็น ดินเละ รถอาจจะจมได้ครับนี่ ต้องขุด ขูดหน้าผิวบางๆนี่ เอามาโปะหลุมก่อนกลบหลุมก่อน หลุมที่เราเอายูคาออกครับ อ้าวจ่อ ยา โอ้ไง เหลืออีกประมาณ200 เมตรครับ ถึงจะสุด ตรงนี้โครงการ 400 เมตรครับ ได้ครึ่งทางแล้ว ถนนคอนกรีต พสล ปืด ดินอ่อนก็ ไม่ค่อย ใช้กำลังเท่าไหร่ ตึม เอาสลัดดินหน่อย ถอดท้ายมาเลย <laughs> ถ้าไม่ถอดท้ายเทไม่ลง ตักได้ไหมนี่ เอาได้เสย โอ้ ได้เสยได้เสย ตกไหมเอ้ยยา ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อพยพวันไหนอีกเนาะ <laughs> ผมยังไม่กล้าขายก๋วยเตี๋ยวเลยแม่บ้านผมนี่ วันนั้นผมไปซื้อของเข้าร้านก็ซื้อไม่กี่บาท ซื้อแต่ของที่จำเป็น ซื้อของที่จำเป็นยังไม่กล้าซื้อของเยอะเลยครับ ในบ้านก็จะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านเนาะยังไม่กล้าขายเลยครับนี่ กลัวของจะเน่าเสียเนาะรอบที่แล้ว ไก่หมูเรานี่เน่าเต็มตู้เลยครับ เสียหายเลยผักนี่เน่าหมดเลย รอบนี้ก็ รอดูก่อนครับสถานการณ์ ใจผมก็อยาก ให้พี่หานเราเอาให้จบๆไปเลยครับ <laughs> ไม่จบ ผมก็ทำอะไรไม่ได้สักที ผมจะลงทุนซื้อของมาลงร้านก็ ไม่กล้าซื้อ ชาวไร่ชาวสวนจะไปกรีดยางก็ ไปไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้ โอ้แย่จัง เอา เต็มแล้วป้าย ก็ไม่อยากบ่นเยอะครับ เพราะว่า อะไร เพราะว่าก็บ่นไปทำไมเนาะ เอาไม่อยากบ่นเยอะแล้วครับ <laughs> ก็ เอาคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ